สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนชนิดของเศษส่วนนะคะ เศษส่วนมีอยู่สามชนิดนะ เศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละนะคะ อ่า เศษส่วนแท้คืออะไร เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน อ่ะ อย่างเช่น เศษหนึ่งส่วนสอง เช่นนะ เช่นเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนสาม ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็คือตัวข้างบนน้อยกว่าตัวข้างล่างใช่ไหมคะ ต่อไปเศษสามส่วนสี่ จุดจุดจุด เศษสิบส่วนพัน เศษพันส่วนหมื่น ได้ไหม ได้นะคะ ยังไงก็ได้ที่ตัวข้างบนเนาะ ที่ตัวข้างบนจะน้อยกว่าตัวข้างล่างนะคะ นี่สามน้อยกว่าสี่ สิบน้อยกว่าพัน พันน้อยกว่าหมื่นนะคะ น้อยกว่าไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อ่า เศษห้าส่วนเจ็ดก็ได้ หรือเศษ เก้าส่วนสิบสองก็ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ คือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเนาะ อ่ะ ต่อไปเศษเกิน เศษเกินคืออะไร เศษเกินคือเศษส่วนที่ตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน อ่ะ อย่างเช่น ข้างบนต้องมากกว่าข้างล่างนั่นเองนะคะ เศษสองส่วนหนึ่งก็ใช่เศษเกิน เศษสี่ส่วนสามก็เป็นเศษเกิน เศษเจ็ดส่วนหกก็ได้ เศษสิบเอ็ดส่วนห้าก็ได้ เศษยี่สิบส่วนสิบก็ใช่ เศษส่วนอะไรก็ตามที่ตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่าง หรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ เขาเรียกว่าเศษเกิน หรือนี่เขาบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะ แสดงว่าเท่ากับก็ได้ อย่างเช่นเศษห้าส่วนห้า ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน เขาเรียกว่าเศษเกินนะคะ เศษสิบส่วนสิบ ก็เป็นเศษเกินนะคะ อ่า เข้าใจนะ ต่อไปจำนวนคละค่ะ จำนวนคละคือ จำนวนนับบวกกับเศษส่วนแท้ ยกตัวอย่างจำนวนนับก่อน จำนวนนับคืออะไร จำนวนนับคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ สิบ ร้อย พัน ก็เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ อ่า จำนวนนับบวกกับเศษส่วนแท้ก็อย่างเช่น สองบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง ก็เท่ากับสองเศษหนึ่งส่วนสอง วิธีการอ่านจำนวน จำนวนคละอ่านว่าสองเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่านจำนวนนับก่อนแล้วมาอ่านเศษแล้วมาอ่านส่วนนะ อ่ะ ต่อไป สี่บวกกับเศษสี่ส่วนห้าก็จะเท่ากับสี่เศษสี่ส่วนห้า อันนี้ก็เป็นจำนวนคละนะคะต่อไปตัวอย่างที่สาม เก้าบวกเศษ หนึ่งส่วนสิบ ก็จะเป็นเก้าเศษหนึ่งส่วนสิบวิธีการอ่านจำนวนคละนะต่อไป ยี่สิบเอ็ด บวก เศษสิบ ส่วนสิบสอง ก็จะอ่านเป็นยี่สิบเอ็ดเศษสิบส่วนสิบสองนะคะ อ่างั้นยกตัวอย่างจำนวนคละรัวๆเลยไม่ต้องมาบวกแบบนี้แล้วนะเข้าใจแล้วนะ มันจะคือจำนวนนับบวกเศษส่วนแท้นั่นแหละนะคะ ยกตัวอย่างจำนวนคละอย่างเช่นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง สองเศษสองส่วนสี่ สามเศษสี่ส่วนเจ็ด ห้าเศษแปดส่วนเก้า ครูคะแล้วถ้าเป็นสองเศษแปดส่วนหกเป็นจำนวนคละไหมคะไม่ใช่นะคะ เพราะจำนวนคละต้องเป็นจำนวนนับบวกเศษส่วนแท้แต่ว่าอันเนี้ยแปดส่วนหกเป็นเศษอะไรลูก แปดส่วนหกเป็นเศษเกินนะคะแสดงว่าสองเศษแปดส่วนหกไม่ใช่จำนวนคละ ห้าเศษเก้าส่วนแปดก็ไม่ใช่จำนวนคละนะ เพราะมันบวกกับเศษเกินไงลูกมันต้องบวกกับเศษอะไรเท่านั้นคะเศษส่วนแท้เข้าใจไหมคะ อ่ะสรุปง่ายๆได้ดังนี้นะคะ อ่ะเอาใหม่นะชนิดของเศษส่วนก็มีอยู่หนึ่งเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะตัวอย่างก็ มีเยอะแยะนะคะต่อไปเศษเกินเศษเกินคือ เศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะคะนี่ไง เศษส่วนที่ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันก็เรียกว่าเศษเกินเศษส่วนที่ มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็คือเศษเกินส่วนจำนวนคละ จำนวนคละการอ่าน ให้อ่านจำนวนนับก่อนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง จำนวนคละ จำง่ายๆคือเป็นจำนวนนับบวกกับเศษส่วนแท้นะคะ สองเศษสามส่วน ห้า เจ็ดเศษแปดส่วนเก้า เก้าเศษยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าจำนวนคละ